ข่าวด่วน ขณะนี้กระแส eDLTV กำลังมาแรง เรายังไม่ทราบสาเหตุถึงความเป็นไปเป็นมาของ eDLTV ว่าคืออะไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง eDLTV ให้รู้แน่ชัดกันไปเลยว่า eDLTV นั้นคืออะไร
ว่าแต่ eDLTV คืออะไรเหรอคะ
eDLTV คือระบบ e-learning ของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ที่มีเนื้อหาสายสามัญระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนไกลกังวล มีเนื้อหาเกี่ยวกับวิชาชีพจากวิทยาลัยการอาชีพไกลกังวล ซึ่งเนื้อหาประกอบด้วย วีดิทัศน์ สไลด์บรรยาย ใบความรู้ ใบงาน เป็นต้น
แล้วเราจะสามารถเข้าใช้งาน eDLTV ได้ยังไงล่ะคะ
การเข้าใช้งานระบบ eDLTV สามารถเข้าใช้งานระบบออนไลน์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และผู้ใช้งานต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โดยเราสามารถเลือกเข้าเว็บไซต์โดยตรงได้ดังนี้ หากเราต้องการเข้าระบบ eDLTV ระดับประถมศึกษา สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ edltv.dlf.ac.th/primary โดยเนื้อหาในระดับประถมศึกษาจะมีเนื้อหา 8 สาระการเรียนรู้ด้วยกันคือ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา สุขศึกษา ศิลปศึกษา และการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ ถ้าหากเราต้องการเข้าระบบ eDLTV ระดับมัธยมศึกษา สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ edltv.thai.net โดยเนื้อหาในระดับมัธยมศึกษานี้จะมีเนื้อหาด้วยกัน 6 สาระการเรียนรู้ คือ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ สุขศึกษา และสังคมศึกษาค่ะ หากเราต้องการเข้าระบบ eDLTV เพื่อพัฒนาอาชีพ สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ edltv.vec.go.th โดยจะมีเนื้อหาครอบคลุมถึง 70 อาชีพ รวม 1,365 เรื่อง เช่น ครัวการอาชีพวังไกลกังวล เสื้อสมัยนิยม ศิลปะงานผ้า ปักสวยด้วยมือ เป็นต้น และสุดท้ายระบบ eDLRU ซึ่งเป็นระบบที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้จัดทำขึ้นสำหรับการศึกษาระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา เพื่อถ่ายทอดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนสาธิตละอออุทิศ สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ edlru.dusit.ac.th นั่นเอง
แล้วถ้าโรงเรียนไหนไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือว่าอินเทอร์เน็ตช้าล่ะคะ ทำยังไงดี
โรงเรียนส่วนใหญ่ประสบปัญหาความล่าช้าในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หรือถ้าหากเราไม่มีอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถใช้ eDLTV แบบสบายหายห่วงได้ โดยการใช้งาน eDLTV แบบออฟไลน์ ซึ่งการใช้งาน eDLTV แบบออฟไลน์ เป็นช่องทางในการลดปัญหาความล่าช้าในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต จึงมีทางเลือกให้สามารถเลือกใช้ eDLTV แบบออฟไลน์ได้ 2 รูปแบบ คือ การใช้งานแบบองค์กร หรือ eDLTV Server และการใช้งานแบบบุคคล หรือ EDL External Hard Disk นั่นเอง
อ๋อ ที่แท้ eDLTV ก็เป็นสื่อการเรียนการสอนที่มีประโยชน์ต่อเด็กไทยมากๆนี่เอง อย่างนี้ก็ต้องกระจายข่าวต่อซะแล้ว